โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมคนเดิม เช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับ เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ในแมป Nico Next Bot นะฮะ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าคนยังเล่นเยอะหรือเปล่า ก็ เอาจริงอะผมเล่นแบบนี้มา มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ก็ ผมพยายามจะพูดให้เสียงมันดังเนาะ ไม่พุ่งพลาดทำเพลงนะ ก็ ไปเล่นกันเลย แต่แบบนี้อัปเดตหลายรอบมากเลยนะ ผม เล่นไปเล่นมา แบบอัปเดตหลายรอบมากเลยอะ แล้วใครตายบ้างวะเนี่ย เยอะชิบหายเลยอะ มัน มันผิดพลาดอะไรหรือเปล่าวะ ปิงสามพันทุกคน ปิงสามพัน ปิงสามพันเนี่ย ปิงหมื่นหนึ่ง โอ้โห โอเค กลับมาละ มา ปิง กลับมาปิงร้อยหนึ่งแล้ว โอเค เมื่อกี้ปิงพันหนึ่งเลย แหลก แหลกกระตุกมากอะ หลักพันหลักหมื่นเลยอะ เฮ้ย ผมไม่รู้มันอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะตอนเนี้ย ตามแทบจะไม่ทันแล้วเนี่ย เรามาดูช่าง มาดูช่างแชท มาดูช่างแชท ไม่รู้ว่าช่างมันนะฮะ ช่องแชทพิมพ์อะไรก็ ก็ช่างมันนะฮะ กลับมาอีกแล้วอะ มันกลับมาอีกแล้วทุกคน มันกลับมาปิงหลักพันอีกแล้ว เอ้ย เหนื่อยใจนะ รู้สึกกับเหนื่อยใจกับเน็ตตัวเองนะครับ ปิงกลับมากลับมาปิงเป็นพันเนี่ย โอ้ มันแหลกอะ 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 โอ้ อัดไปสองนาทีแล้วว่า ยังไม่ถึงไหนเลย ยังอยู่ในห้องเดิมอยู่เลยอะ มันโคตรแหลกฮะ แต่ว่ามันก็ปิงร้อยนะ ปิงหลักร้อยนี่แหละ อย่าให้มันเกินสี่ร้อยแล้วกัน โอเค ไปดีกว่าป่ะ ผมจะใช้แบบเนี้ย เพราะ น่าจะไวกว่ากระโดดนะ อุ๊ยปิงจัดปิงจัด ปิงจัด โอเคหาปิงอะ ไม่ใช่ว่ามันอยู่ข้างหลังนี่ก็ก็ไม่เอานะ มันใหม่ละ วิ่งดีวิ่งดีรอรออะไรล่ะไปไปเดี๋ยวไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนี้ไปทางนี้ มันแหลกอะโคตรโคตรโคตรแหลกเลยตอนเนี้ย เนี่ยทุกคน โอ้โหปิง ปิง ปิงมันพันโอ้โห เล่นแล้วอะเล่นมันเล่นผมมาตัวอะไรวะเมื่อกี้ วิ่งผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้ นี่ตัวอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักเลยเนี่ย เนี่ยเวลาที่ผมอัดฮะ สี่ทุ่มแล้วฮะ อัดคลิปตอนสี่ทุ่มฮะ สุดยอดมาก เวลาตอนเช้าไม่อัดเนี่ยอัดอัดตอนกลางคืนเนี่ย เรา โอเค เฮ้ยมัน มันจะค้างหนึ่งพันไม่ได้นะเว้ย ต้องรอมันอีกอะรอให้มันปิงหายอีกเนี่ยโอ้ เล่นรอบนี้น่าจะลำบากนะดูอะ มันปิงแทบจะตลอดเวลาเลยแล้วมันจะมาอะไรข้างหน้าเนี่ย ไอ้พวกชอบทำลายข้าวของ เห็นไหมประตูพังเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เองทำพังอ่ะ กวนตีนอีกแล้ว กวนจังนะกวนจังนะ เราอย่าไปอยู่ใกล้ๆมันดีกว่า รอให้มันไปของมันก่อน ปิงหกพันเลยเหรอ เยอะไปเปล่า ดูดิทุกคน ดูความปิงของมันดิ ปิงแปดพันเว้ย ปิงแปดพันอ่ะ คิดดูว่าเยอะเยอะจัดเลยอ่ะ ผมต้องมารอ ต้องรอแบบนี้เหรอเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้ มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ปิงขนาดนั้นหรอ ถ้ามันจังเลยวะ มาตลอดเลยอะ ผมว่าไอ้รูปภาพเนี่ย คิดว่าทวันจริงฉลาดขึ้นนะ ไปเลยไปเลย มุ่งหน้าอย่างเดียวเลยอย่าแหลกแล้วกัน เชี่ย โอ้ยอย่าแหลก ขอร้องอย่างเดียวอย่าแหลก ปึ๊บ เอออย่างนั้นแหละ เนี่ยไอ้รูปภาพตอนที่เน็ตปิงก็ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วเนี่ย มันก็ลำบากกันนะ ทำไมมันช่องต้อง ต้องชอบปิงหนึ่งพันด้วยวะ ไอตอนที่ผมจะก่อนจะอัดอะมันมันไม่ปิงเลยนะสบายสบายอะ แต่พออัดปุ๊บนี่แบบปิงขึ้นรัวๆเลยอะ ดูดิ ปิงรัวๆปิงอย่างเดียวอะเออ แหม เห็นแล้วท้อใจ โอเค กะว่าพาไปแบ็กรูมเท่าไหร่ ไม่รู้มันมีตัวอะไรอัปเดตบ้าง เอาจริงตอนนี้ผมยังไม่รู้ทั้งหมดเลยอะมันมีตัวอะไรบ้างผมยังไม่รู้ทั้งหมดเลยตอนเนี้ย มันอัปเดตอีกแล้วเนี่ย แล้วเกมมาโคตรแหลกเลยตอนเนี้ย เคมา ปิงร้อยหนึ่งนะปิงร้อยเดียวนะ มันมาอีกแล้วอะอะไรวะเนี่ย มันฝั่งไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยววิ่งนะ มันมันมันแหลกอะ มันแหลกอะ โคตรไม่ชอบเลย อ้าว อะไรวะเนี่ยมามาจากไหนเนี่ย โอ้ กะว่าจะพาไป Backroom เมื่อไหร่กลับมาตายก่อนไป Backroom อีกโอ้ ฉันเหนื่อยมากนะ เขาจ้องเขาจ้องจะเล่นเขาจ้องเล่นคนอ่ะ มันจะมันจะเซ็ตหยอผมอ่ะทุกคน เนี่ยมันจะมาเซ็ตหยอด สูตรต่อสูตรฟอร์ซีมอสองห่อใส่ไข่แล้วเนี่ย พูดถูกเปล่าไม่รู้ คือ พอจะออกไปนะ มันก็มา พอตอนวิ่งออกไปเนี่ยมันไม่มี พอตอนจะออกออกจากจะออกจากห้องอ่ะมันมี แล้วทำไมนายค้างจังเลยเพื่อน นายยืนนิ่งเหรอ ช่างมันฮะ อ้าว อ๋อลืมไปไม่ลืมกดวิ่ง เริ่มมาได้ยินเสียงคนตายแล้ว ชิบหายแล้ว สวยซ้ำสวยซ้อนโอ้ย หมดคำจะพูดจริงๆหกอันหกอันเดอะแบ็กเอา อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ แฟบ อันแรกไปวิ่งเลยทีเนี้ย วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้า เดี๋ยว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  ผมกดแล้วเมื่อกี้ ผมกดแล้วนะ เออ ผมไม่รู้ว่าในคอมมันมีอย่างนี้เปล่าเนี่ย อีกสี่อัน เราทำให้แล้วหนึ่งเพื่อน เราทำให้แล้วหนึ่ง นายไปเลย ไปเลยถึงตานายแล้วไป ยุยุยงเพื่อนมากอะจะไล่เพื่อนไปอย่างเดียวแหละ เพื่ออะไรวะเนี่ย พอจะออกไปก็มาอีกแล้วนะ เออเออขยันเข้าใจมานะ ทำลายประตูอีกแล้วจะฟังเสียงมันไปทางไหนวะ ผมจะหนีไปทางนี้อย่างเดียวนะ ชิบหาย อุ้ยทันทันทัน เกือบเดเกือบเดทแล้วเกือบขีดแล้ว เกือบขีดแล้ว คิดว่าถ้าถ้าผมออกไปนั้นน่าจะ น่าจะตายกันก่อนอะนะ น่าจะไม่ไม่ได้เปิดสายไฟหรอก น่าจะตายตรงนี้แหละ ชิบ ฟึบ ฟึบ ไปเพื่อนไป เดี๋ยวเรารอตรงนี้ เพื่อนนายยังมีชีวิตรอดกลับมา เหมือนเหมือนเหมือนจากลาอะไรวะเนี่ย ใครพิมพ์ภาษาไทยวะเนี่ย ดูคอมเมนต์ดิ ไม่รู้พูดถึงอะไรกันนะฮะ จริงๆผีมันจัดการไม่ได้นะเว้ย รู้ว่ามันจัดการได้วะแต่ผมไม่รู้อะ แบบนี้มันต้องให้หนีอย่างเดียวนะ ถ้ายังไม่มีคนกดอะแสดงว่าสองนั้นอะ ตอนฝั่งนู้นอะ นั่นน่าจะยากโคตรเลยแหละ เดี๋ยววิ่งนะ หนึ่ง สอง สาม ไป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  ไปอย่างเดียวเลย จะมุ่งหน้าอย่างเดียวเลยผมอะ ไปฝั่งนี้ โอเค มันอยู่ฝั่งไหนอะ ไหนวะเนี่ย โอ้ยฝั่งนู้นเลยเหรอ เกิดไหมเปล่า เกิดไหมเปล่า ชิบหายละ จะโดนมันล่อไหมเนี่ย เตรียมวิ่งอย่างเดียวเลย เชี่ย เฮ้ย ผมรู้ละ ผมรู้ละ ที่ไหนผมรู้ละ ถ้ามันไม่ตามมาผมกดไปละ หวังว่าเพื่อนน่าจะรอดนะ ไม่รู้มันรอดปะเนี่ย ไอตอนที่มันมีสปอนไฟอ่ะ มันก็เสี่ยงนะ เนี่ย คนขอเข้าไปนึง ใครที่อยู่ฝั่งนู้นอะ ประตูปิดอะ กดให้หน่อยดิ รู้อยู่ประตูเปิดไม่ได้เนี่ย หายชิบหาย กลับดีกว่า วิ่งสิวิ่งสิ ยืนรอฟอตัดริบบิ้นทำไมล่ะ วิ่งไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร เอ้ย ผมเหนื่อยใจนะ เหนื่อยใจละ ห้านาทีแล้วเนี่ยสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย พอเริ่มมาก็ กะจะเอาตายเลยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่เกิดตรงห้องข้างล่างวะ อู้ไม่อีกแล้ว ต้องมาเสี่ยงตายเพราะเองเนี่ย เสียงแบบเนี้ยรู้เลยอะ เฮ้ยจะบอกว่ายังไม่มีใครเปิดได้อีกนะ ดูดูโซลัสคนต้องเป็นหน้าที่ผมแหละ ไม่รู้ว่าจะรอดก่อนเปล่าไม่ตายก่อนเปล่าไม่รู้อะ มาละ บารักโอบารักเปล่าไม่รู้อะ เนี่ยมันมันมันโผล่ตาขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย เองจะทะลุมาชั้นสองไม่ได้นะเว้ย เองจะทะลุมาชั้นสามไม่ได้นะเว้ย มันมีกี่ชั้นวะเนี่ยสรุปเนี่ย แล้วชั้นใต้ดินคือชั้นไหนวะเนี่ย ชิป ออกสิ ไม่ออกว่ะ อะไรวะ เหนื่อยใจแล้วนะเว้ย เหนื่อยใจความแหลกแล้วนะตอนนี้ เน็ตมันยังไงกันแน่วะ ตอนนี้เน็ตไม่ได้สนใจอะไรแล้ว แต่ความแหลกเฮ้ยโอเคมีห้าละ โอเค กูจะตายเหมือนเดิมอะ เปิด วิ่ง นายรีบอะ นายรีบอะ นายรีบไปไหนวะ หารีบไปไหน วิ่งดีรออะไรล่ะ เอาชิบหายแล้วทีเนี้ย โอ้ย แฟบ แฟบ ไปเลยไปเลยไปเลย แฟบ เขียนมา จิฟ ตามมันไป ตามมันเข้าไปเออ แฟบ แฟบ อันนี้โอ้แหลกว่ะ เพื่ออะไรไม่รู้ ก็รอมันนั่นแหละ ดูประตูด้วยประตูด้วย ดูสำหรับคลิปนี้น่าจะกระตุกแน่เลยเนี่ย สวัสดีเพื่อน ระวังให้คนเบื่อมาอีก มาแบบไม่ตั้งตัวเนี่ยอยู่ดีล่อจะล่อหลังเราเนี่ย โอเค ไม่ใช่ ไปล่อมันดีเปล่า ไม่ค่อยไว้ใจเลย ถ้ามีคนวิ่งลงมาไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่หรอก ว่าใช่อ่ะ ว่ามันต้องใช่แน่เลยอะ รอเราด้วยเพื่อน เดี๋ยววิ่งนะ เพื่ออะไรไม่รู้ฮะ มาละ วิ่งขึ้นอย่างเดียวเลยทีเนี้ย อืม โดนล่อโดนตัวนี้ล่ออีกแล้วโอ้ บ่อยเกินพี่มาบ่อยเกินอะ มาบ่อยเกินอะ มาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย คิดว่าตัวนี้มันฉลาดขึ้นว่ะ แบบ โอเค ก็ ที่เดิม ที่เดิมเลย สวัสดีพี่ เฮ้ยใจเย็นดี อย่าแหลกดี นู่นน่ะ มันอยู่นู่นเลยอะ เนี่ยรู้ละทำไมแหลกเนี่ย โอเค โอ้หลุดสองตัวเลยว่ะ โอเค โอเคผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการที่จะไป ซึ่งคลิปต่อไปก็อาจจะมาเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่ง แต่รอบหน้าผมอาจจะพาไป จะพาไป The Backroom จริงๆแหละนะ แต่ ถ้าจำไม่ผิด Backroom มันมี safe zone อยู่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็ต้องรอดูฮะ ผมจะต้องหา safe zone ให้เจอฮะ โอเคก็ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย นี่ฮะเวลาที่อัดผมอัดนะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วเนี่ย นอนได้แล้วเนี่ยไปโอเค ฝันดีครับทุกคน